ก่อนที่จะไปดูรีวิวกันพงขออธิบายเกี่ยวกับคำว่า Xiaomi สิบเอ็ด Lite ในวิดีโอนี้ก่อนครับ จริงๆแล้ว Xiaomi สิบเอ็ด Lite เป็นรุ่นที่เปิดตัวแล้วก็วางขายไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ว่าจริงๆแล้วในวิดีโอนี้ต้องเป็นชื่อรุ่น Xiaomi 11 Lite ห้าG NE ก็เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานแล้วก็กำลังจะวางขายในช่วงปลายปีนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้พงอยู่กับมือถือความหวังของหมู่บ้านครับ Mi 11 Lite ที่พงพูดอย่างนี้ต้องบอกว่ามีสองอย่างที่พงคิดว่ามันน่าจะเป็นมือถือที่คุ้มค่าในช่วงนี้ อย่างแรกคือในเมื่อช่วงปัจจุบันเนี่ยครับตัว supply ต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ มีแนวโน้มว่าราคาจะสูงขึ้นมากๆ แต่ว่ามือถือตัวนี้ทำได้ดีแทบจะทุกอย่างเลย ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะคุ้มค่าสำหรับหลายๆคนครับ แล้วก็พอผมได้ลองใช้ก็ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ดีหลายๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ใครสนใจMi สิบเอ็ด Lite เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่านี่อาจจะไม่ใช่ Xiaomi ที่เราเคยรู้จักกันในหลายๆอย่างเลยถ้าเกิดอย่างแรกที่พงอยากจะแนะนำทุกคนว่าเราควรจะปรับตัวให้ชินก็คงจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือว่าดีไซน์ครับปกติมือถือของMiก็มักจะให้สเปคมาแบบแน่นๆแล้วตัวเครื่องก็จะไม่ได้เน้นความสวยงามหรือว่าความบางเท่าไหร่แต่ว่ามือถือเครื่องนี้ครับบางแค่ หกจุดแปด มิลลิเมตรเองแล้วน้ำหนักก็เบามากๆด้วยคือผมว่าตอนนี้มันน่าจะเป็นยุคของมือถือที่มีน้ำหนักเบาๆแล้วก็มีตัวเครื่องที่บางๆแล้วแล้วMi สิบเอ็ด Lite ตัวนี้ก็เข้าข่ายสองอย่างนั้นพอดีครับน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดกรัมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบมือถือบางๆเบาๆก็น่าจะรู้สึกดีกับการใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ครับแต่ก็ด้วยขนาดหน้าจอเนี่ยไม่ได้เล็กเลยนะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วแล้วอัตราส่วนของหน้าจอก็อยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า อาจจะเป็นอัตราส่วนที่หลายๆคนไม่ได้คุ้นชินเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกว่าเวลาใช้งานไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยตรงนี้สามารถใช้งานได้สบายๆครับแต่ว่าก็จะมีเวลาที่เราจับแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าอัตราส่วนมันแปลกไปสักนิดนึงก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแล้วก็ด้วยตัวเครื่องที่บางแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับก็คือขอบของตัวเครื่องก็ไม่ได้เหมือนมือถือหลายๆเครื่องถ้าเกิดเรามาดูดีไซน์เราจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างบางแล้วก็มีความเป็นเหลี่ยมที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ตัวขอบจริงๆจะเห็นว่าตัวขอบมันก็จะมีความโค้งมนครับทั้งสี่ด้านเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาตัวเครื่องมาวางที่นิ้วแบบนี้หรือว่าแม้แต่เวลาที่เราจับเข้าไปด้านข้างแบบนี้ก็จะรู้สึกว่าจับถนัดกว่ามือถือที่มีขอบเรียบๆแล้วในเรื่องต่อไปเป็นสิ่งที่เราต้องมาปรับตัวให้ชินครับกับมือถือในราคานี้ก็คือเรื่องของหน้าจอครับคราวนี้ Xiaomi ให้หน้าจอ AMOLED มาแต่ตรงเนี้ยหลายๆคนน่าจะรู้สึกว่าหน้าจอ AMOLED แล้วยังไง ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกไปครับ แต่ว่าคราวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED ที่แสดงผลได้ถึง หนึ่งพัน ล้านเฉดสีครับ ปกติมือถือหรือว่าหน้าจอทั่วๆไปที่เราเคยใช้งานกันก็จะแสดงผลได้แค่ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี ก็คือในระบบ แปด บิต แม้กระทั่งตัว iPhone ที่ผมใช้มาก็แสดงผลได้ที่ แปด บิตเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ Xiaomi ใส่เป็น สิบ บิตมาให้ครับ คือตัวเลข แปด บิตกับ สิบ บิต อาจจะดูต่างกันแค่ สอง บิตใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรามาคำนวณทางคณิตศาสตร์แล้วจริงๆ ตัวเลขที่ได้ออกมาก็คืออย่างที่ผมพูดไปครับ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีกับ หนึ่งพัน ล้านสี ตรงนี้สิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นครับว่ามันไล่เฉดสีได้เยอะกว่าจริงๆ แต่เวลาแสดงผลออกมาโดยภาพรวมนะครับ เราจะเห็นว่าสีของหน้าจอประเภท สิบ บิตเนี่ยมีความแน่นความอิ่มของเนื้อสีที่ดี แล้วก็ให้สีสันที่สดใสมากๆ แล้วก็ยังไม่หมดครับในเรื่องของหน้าจอ Xiaomi ใส่สเปคมา High Refresh Rate แม้ว่าจะเป็นแค่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ไม่ได้ไปสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ต้องการหน้าจอที่ลื่นๆ ก็น่าจะพอใจได้ครับ ส่วนเรื่องความสว่างครับ หน้าจอของโทรศัพท์ตัวนี้รองรับการแสดงผลได้สูงสุดที่ ห้าร้อย นิตส์ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาดูภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่ามันแสดงผลได้ดีมากๆครับ แล้วก็เวลาที่เอามาดูหนังตรงนี้ต้องบอกว่ามือถือเครื่องนี้ครับสามารถที่จะรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus กับ Dolby Vision ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครชอบดู Netflix นะครับ แล้วตัวหนังรองรับ Dolby Vision ตรงนี้เราก็จะได้ดูซีรีส์ดูหนังที่มีภาพสวยมากๆเลย แล้วในหลายๆวิดีโอพงเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอคุ้นหูคำพูดของพงบ้างครับ คือพงบอกไว้ในหลายๆรีวิวเลยว่าตัวเครื่องที่ดีเนี่ยมันก็จะต้องใช้งานควบคู่กับซอฟต์แวร์ที่ดีด้วยครับ มันถึงจะให้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีพอสมควร หรือว่าดีมากๆก็แล้วแต่การเขียนซอฟต์แวร์แล้วก็การ tuning ระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ มือถือตัวนี้ครับได้รับการอัปเดตตัว MIUI เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดห้า คือมันใช้งานอาจจะไม่ได้ต่างจากเวอร์ชันที่ผ่านๆมาเท่าไหร่ แต่ว่าคือหน้าตามันสวยงามขึ้นจริงๆครับ มันมีความมินิมอล มีความ clean มากขึ้น ตรงนี้พงถูกใจมากๆครับ โดยเฉพาะตัว Control Center ที่เวลาลากลงมา ตรงนี้มันดูสะอาดดูมินิมอล แล้วก็ใช้งานง่าย รวมถึงตัวไอคอนมันใหญ่กดสะดวกดี แล้วทีนี้มาต่อกันที่เรื่องกล้องบ้างดีกว่าครับตัวกล้องของมือถือเครื่องนี้ ตัวกล้องชุดหลักด้านหลังให้มา สาม กล้องครับ ก็จะเป็นกล้องหลักที่มีความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็มี Ultra Wide ครับ ตรงนี้ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล สุดท้ายเป็น Telemacro ที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล กล้องทุกตัวใช้งานได้ครับ หลายๆรุ่นในปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดดูรีวิวของพง พงมักจะพูดครับว่ากล้อง macro ให้มาเหมือนกับเป็นของแถม แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานจริงๆ ในบางรุ่นเนี่ยพงก็จะแนะนำว่าเราถ่ายในโหมด สี่สิบแปด ล้าน หรือว่าโหมด หกสิบสี่ ล้าน แล้ว crop เอาก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า แต่ว่าใน telemacro ตัวนี้ครับ เวลาที่เราถ่ายออกมา มันให้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ใช้งานได้จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรามาดูภาพที่พงถ่ายตรงนี้จะเห็นว่า คราบน้ำมันที่อยู่บนกรรไกรมันก็เก็บรายละเอียดมาได้คมชัดดีแล้วก็รายละเอียดของพวกซี่สแตนเลสที่เป็นช่วงคมๆของกรรไกรตรงนี้ก็ยังเก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างชัดอยู่แล้วในจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับ Xiaomi เท่าไหร่ก็คือในเรื่องของภาพถ่ายภาพถ่ายของ Xiaomi ในมือถือรุ่นก่อนๆปีเก่าๆที่ผ่านๆมาหลายคนอาจจะบอกว่าสีมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่สีมันออกจะตุ่นๆนิดนึงแต่สำหรับพงเองที่ผ่านมาพงก็ยังรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วแต่ว่าคราวนี้สีสันมันสดขึ้นจริงๆครับมันสดถึงขนาดว่าอาหารที่พงถ่ายมาเนี่ยมันดูน่ากินมากๆแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กับตัวซอฟต์แวร์ยังทำให้ภาพมีความใสที่ดีด้วยซึ่งแม้ว่าตรงนี้มันจะผ่านการปรับปรุงคุณภาพจาก เอ ไอ มาแต่ก็ต้องบอกว่าบางซีน เอ ไอ ก็ยังปรับภาพให้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับคืออย่างภาพที่พงเซลฟี่มาด้วยกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลตรงนี้ก็จะเห็นว่าสีเนี่ยมันเข้มแล้วมันก็ติดอมเหลืองอมส้มมากๆคือมันอยู่ในร้านอาหารไฟที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันอาจจะติดการเหลืองมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าตรงนี้มันเหลืองค่อนข้างเยอะจริงๆเราก็อาจจะรู้สึกว่าภาพใบนี้มันไม่สวยแต่ซอฟต์แวร์ในตัวเครื่องที่ให้มามันก็สามารถที่จะปรับแต่งภาพได้ครับพงเอามาลดความเข้มของสีลงแล้วก็เอามาลดตัว white balance ลงภาพที่ออกมาหลังจากที่ปรับแต่งแล้วมันโอเคมากจริงๆแต่มีจุดหนึ่งที่พงอยากจะบอกกับทุกคนก่อนครับก็คือเวลาที่ใช้งานตัวกล้องตอนที่กดสลับกล้องก็จะมีจังหวะที่ต้องให้เรารอนานกว่าปกตินิดหน่อยมาถึงตรงนี้พงขอสรุปสั้นๆเกี่ยวกับตัวกล้องของ Mi 11 Lite เครื่องนี้สั้นๆก่อนที่จะไปดูรีวิวเรื่องอื่นแล้วกันครับต้องบอกว่าภาพถ่ายที่ได้จากทุกกล้องของมือถือเครื่องนี้ให้คุณภาพที่พงพอใจได้ครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแสงมากหรือสภาพแสงน้อยแม้ว่าบางทีสีสันมันอาจจะสดเกินจริงไปบ้างแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการให้มันสดขนาดนั้นเราเอาซอฟต์แวร์มาปรับแต่งในตัวเครื่องได้เลยใช้งานได้สะดวกครับตรงนี้ผมก็เลยคิดว่ามือถือเครื่องนี้มีความคุ้มค่ามากๆในช่วงราคาของมันเองถ้าเกิดใครต้องการที่จะซื้อมือถือใหม่ในช่วงนี้Mi 11 Lite ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเครื่องนึงแล้วอีกเรื่องนึงที่ในปีนี้ Xiaomi ทำได้ดีมากๆแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากกันเท่าไหร่ก็คือในเรื่องของคุณภาพเสียงครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังไม่ว่าจะเป็นตัวลำโพงในตัวเครื่องเนี่ย Xiaomi ทำได้ดีขึ้นมากๆจากปีที่ผ่านๆมาแล้วมือถือเครื่องนี้ก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากครับลำโพงให้มาเป็นระบบสเตอริโอมีลำโพงสองตัวเวลาที่เราดูหนังเล่นเกมฟังเพลงตัวเสียงที่ออกมาได้ดีมากครับเนื้อเสียงมีคุณภาพที่ดีแล้วอย่างหนึ่งที่ต้องชมจริงๆก็คือ Xiaomi กำจัดพวก Resonance ออกไปจากตัวเครื่องบางๆแค่นี้ได้ดีครับถ้าเกิดว่าพงลองเทียบกับ iPhone สิบสอง Pro ที่พงใช้ยังต้องบอกเลยครับว่า Xiaomi ทำคุณภาพของลำโพงได้เทียบเท่ากันหรืออาจจะดีกว่า iPhone สิบสอง Pro นิดๆซะด้วยซ้ำส่วนในเรื่องของสเปคมือถือเครื่องนี้ครับให้เป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี ใช้เทคโนโลยีในขนาดเล็ก หก นาโนเมตร ก็ทำให้ประหยัดพลังงานแล้วก็มีความเร็วที่ดีครับส่วนตัว RAM กับ Storage ตรงนี้ผมขอพูดรวมๆแล้วกันเพราะว่ามันเป็นสเปคที่เราควรจะพูดคู่กันเขามี สาม ขนาดให้เลือกครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีสเปค หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับหก แล้วก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับแปด สุดท้ายเป็น สองร้อยห้าสิบหกทับแปด แต่ในเรื่องหน่วยความจำภายในตรงนี้ผมคงจะต้องมาลงรายละเอียดให้เพื่อนๆนิดนึงครับเท่าที่ผมลองเช็คมามันเป็นหน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สองจุด จุดสอง ตรงนี้มันอาจจะใช้งานแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันลื่นเหมือนกับพวก ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ในตัว flagship ต่างๆ แต่โดยรวมการใช้งานเนี่ยก็ถือว่ามันให้ความลื่นที่ดีแล้วครับ ตรงนี้น่าจะพึงพอใจแล้วก็ถือว่ามันผ่านมาตรฐานการใช้งานได้แบบสบายๆครับ ผมคิดว่าคนที่ต้องการความลื่นไหลไม่น่าจะอึดอัดอะไรแล้วล่ะครับ แล้วทีนี้มาถึงเรื่องความบางมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ถูกยัดเข้ามาข้างในใช่ไหมครับ เรื่อง haptic ตรงนี้ยังทำได้ดีครับ Xiaomi ปีหลังๆทำเรื่องของ haptic แล้วก็มอเตอร์ในการสั่นพวกนี้ได้โอเคมากๆ แต่ว่าสิ่งที่เป็นผลกระทบจากการทำให้ตัวเครื่องบางคราวนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ คือต้องบอกว่าพอตัวเครื่องมันบางเนี่ยชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนมันก็ต้องถูกหดให้เล็กลง Mi 11 Lite เครื่องนี้ให้แบตเตอรี่มาในความจุ สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ตรงนี้เวลาที่เราใช้งานเล่นเกมหรือว่าใช้งานอะไรก็แล้วแต่แบตเตอรี่จะหมดค่อนข้างเร็วนิดนึง แม้ว่าตัว Snapdragon ในเลขเจ็ดจะมีการประหยัดพลังงานที่ดี มีการบริหารความร้อนที่เก่ง แต่ว่ามันก็ส่งผลอย่างที่เห็นออกมาครับ ตรงนี้มันเห็นผลค่อนข้างชัดครับว่ามันไม่ได้อึดเหมือนกับมือถือที่มีแบตเตอรี่ในขนาด สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์สูงขึ้นไปถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่โดยรวมมันก็ยังใช้งานได้เพียงพอใน หนึ่ง วันครับ แต่ว่าระบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ก็น่าจะทำให้หลายๆคนอุ่นใจได้ง่ายขึ้นครับ เวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อยๆการชาร์จมันอาจจะไม่ได้ไวขึ้นไปตัวเลข หกสิบ วัตต์ หกสิบห้า วัตต์ แต่ สามสิบสาม วัตต์มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเท่าไหร่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะมาพูดถึงการใช้งานจริงๆเนี่ย เวลาที่ใช้งานนานๆไปสักพักหนึ่งตรงนี้จะเกิดความร้อนขึ้นมาครับ ซี พี ยู Snapdragon เลขเจ็ด แม้ว่าจะจัดการพลังงานเก่งแต่ในตัวของ Xiaomi Mi 11 Lite เครื่องนี้ผมไม่แน่ใจครับว่ามีระบบระบายความร้อนหรือเปล่า แต่เวลาที่จับตรงนี้จะเห็นได้เลยครับว่ามันมีความอุ่นเกิดขึ้นมาโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังเป็นความอุ่นที่เราสบายใจครับ ไม่เหมือน Snapdragon เลขแปด ที่บางทีเนี่ยมันร้อนจนเรารู้สึกว่าจะต้องกังวลหรือบางทีเราอาจจะต้องหยุดเล่นหยุดพัก เพราะว่าเราวางมือลงไปบนตัวเครื่องแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายมือไม่ค่อยสบายนิ้วเท่าไหร่ แต่ในอาการอุ่นๆของโทรศัพท์เครื่องนี้มันยังทำให้เราเล่นแล้วก็ใช้งานต่อไปได้แบบสบายใจแล้วก็สบายมือแน่นอนครับ แล้วมีอีกเรื่องนึงที่ฟงลืมพูดไปตอนแรกก็คือในเรื่องของฝาหลังครับ ฝาหลังมันมีความสวยงามมากครับ ผมคิดว่าภาพที่เห็นกันในวิดีโอในภาพถ่ายหรือตามเว็บไซต์ต่างๆ น่าจะเห็นว่าสีสันมันสวยทุกสีจริงๆ แล้วสีฟ้าที่ผมได้มาเนี่ยมันก็มีความสวยจริงๆครับ มีความฟ้าที่ไม่ได้ฉูดฉาดแต่มันให้ความละมุนความนุ่มความมินิมอลความ clean ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะถูกใจสีของ Mi สิบเอ็ด Lite แล้วก็ฝาหลังยังเป็นแบบเงาเงากึ่งด้านๆครับผิวสัมผัสเนี่ยมีความลื่นแต่ไม่จับรอยนิ้วมือครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบจริงๆครับส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องต่างๆก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่เล็กน้อยมากครับปุ่มทุกปุ่มอยู่ทางด้านขวาของตัวเครื่อง ถาดใส่ซิมการ์ดอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนยังมี ไอ อาร์ Blaster มาให้เหมือนเดิมหลายๆคนที่ชื่นชอบการใช้ ไอ อาร์ Blaster ก็ยังสบายใจได้ครับว่าMi สิบเอ็ด Lite เครื่องนี้ยังมี ไอ อาร์ Blaster มาให้อยู่แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวของ Mi สิบเอ็ด Lite จากพงครับถ้าเกิดจะให้พงสรุปโดยรวม ผมคิดว่าหลายๆคนที่ดูมาถึงตรงนี้น่าจะรู้แล้วล่ะครับว่าผมชื่นชอบโทรศัพท์ตัวนี้มากแค่ไหนคงไม่ต้องสรุปให้เพื่อนๆดูกันแล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้พงฝากกดไลค์กดแชร์ให้พงหน่อยครับยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้าสวัสดีครับ